ซีรีส์ชี้เป้าผ่อนถูก อี พี ห้าสิบแปด Toyota C-HR ปี สองพันสิบเก้า เครื่อง หนึ่งจุดแปด เกียร์ออโต้ ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนเพียง เก้าพันเก้าร้อย กว่าบาท เราไปชมตัวรถกันเลยค่ะ ด้านหน้าคันนี้มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime แบบ แอล อี ดี ไฟเลี้ยวปลายกระจก ดิสเบรกหน้าหลัง มาพร้อมหลังคาดำ พวงมาลัยฟังก์ชันพร้อม cruise control เบรกมือแบบไฟฟ้า แอร์แยกซ้ายขวาแบบ dual ด้านท้ายมาพร้อมสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม กล้องมองหลัง และเซ็นเซอร์หน้าหลัง ค่ะ
Purchase your tracks today.
ย้ำอีกครั้งรถคันนี้ราคาเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนเพียง เก้าพันเก้าร้อย กว่าบาท ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ หรือโทรหาอ้อโดยตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม ห้า เก้า ห้า หก เจ็ด ถ้าคุณกำลังมองหารถสวยคุณภาพดี เรารอคุณอยู่ที่มารวยมอเตอร์นะคะ บ๊ายบาย